สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
วันนี้เรามากินอะไรเอ่ย ไส้กรอกไส้กรอกย่างจ้า แต่เราไม่ได้ย่างเราใส่เครื่อง
เราทำเอง
ใส่เครื่องไอ้นั่นเตอร์อบเอา เราไม่อยากกินของทอดของปิ้งนะมีไส้กรอกมีอ่าขิงดองจ้ะ แล้วก็มีกะหล่ำพริกไม่มีจ้ะ ลืมซื้อพริกมา อ่ะ กินได้แล้วลูก พี่ปวนนำหน้าไปสองลูกแล้วจ้ะ <laughs> อ่า นี่จ้า ไส้กรอกเหลืองๆสวยๆเลยจ้า
อืม
อืม อืม อร่อยจริงด้วย พี่ปวนกินไปสองลูกแล้ว อืม ลืมซื้อพริกได้ไงเนาะ อืม อร่อยไหมครับ
อร่อยครับ
อืม กินเยอะๆนะ ถ้าป้าไม่ได้ทำงานก็ นี่จ้ะ มันต้องมาเจอกันทุกวัน อืม อร่อยจริงๆด้วย
ขอกินเล็กๆ
อืม อันนี้อ่ะ
อ่ะเล็กเกินไป
อืม อืม ผักกรอบมากเลย อร่อยไหมครับ
อร่อยครับ
ป้าถามหลายรอบมาก กลัวหลานกินไม่ได้ ให้ลูก อืม
มีอะไรอยู่ด้วย
อะไรลูก
อืม
อืม ไหนอะไรลูก อืม กระเทียมลูก อืม อืม
อร่อยมากเลย
อืม มาจ้า
อร่อย
ลุงป้าน้าอามากิน พี่พวนชวนพี่ป้าน้าอามากินกันด้วยกันจ้ะ
ไปชวนบ้านพี่นาอา
ลุงป้าน้าอา
ลุงปังนาอามากินกันค่ะครับ
<laughs> ค่ะ อืม มาจ้าพี่น้อง มากินไส้กรอกกันจ้า ขออนุญาตตักแป๊บนึง ซื้อไส้กรอกมาห้าสิบบาท บอกแม่ค้าแถมมาให้ด้วย อืม อืม อร่อยใหญ่ ขอตัวไปกินไส้กรอกก่อนจ้า ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องทัดนิ่มสัพเพเหระ Channel ด้วยนะจ๊ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เด็กๆสองคนนี้จ้า ได้มีกำลังใจ ถ้ามีอะไรก็คอมเมนต์มาบอกได้นะจ๊ะ เด็กๆอ่าน ไอ้ไอ้อ่านอ่านเป็นแล้วจ้ะ เดี๋ยวนี้อ่านคอมเมนต์พี่ๆลุงป้านาอาแล้วจ้ะ เขาดีใจใหญ่เลยจ้ะ ชอบใหญ่เลย ขอบคุณนะจ๊ะ คลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีจ้า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย